บิ๊กทองภูมิ พูดครั้งแรกดราม่ากานต์ ลั่นตอนนี้ชีวิตติดลบ ออกมาเปิดใจครั้งแรก หลังตกเป็นประเด็นดราม่า บิ๊กทองภูมิ ยุติการร่วมค่ายราเตอร์อินเตอร์เทนเมนต์ของกานต์วิภากร ภรรยาของร็อกเกอร์ดัง เสกโลโซ จนเรื่องราวบานปลายใหญ่โต เมื่ออีกฝ่ายออกมาแฉพฤติกรรมต่างๆของหนุ่มบิ๊ก ซึ่งจุดแตกหักบิ๊กทองภูมิไม่ขอพูดถึง เลือกเงียบเพราะไม่อยากกระทบใคร ยืนยันว่าไม่ได้เอาของอะไรออกมาทั้งนั้น ไม่ว่าจะเงิน เครื่องดนตรี อุปกรณ์การแสดง หรือแม้แต่รถยนต์ และมองว่าสิ่งเหล่านี้เป็นของนอกกาย ใครอยากได้อะไรก็ให้เขาไป ให้มันจบที่เรา แม้ตอนนี้ชีวิตจะติดลบก็ตาม แต่ที่ไม่เคยออกมาพูดอะไรเลย บิ๊กบอกว่า ถ้าต่อให้ทุกคนเข้าใจไปทาง A แต่ความจริงคือ Z แล้วไม่มีใครฟังเลย ก็ไม่ได้แคร์ ทุกอย่างมันเกิดขึ้นจากผลของการกระทำ มันไม่ใช่คำพูดคน เมื่อถูกถามถึงการถูกฟ้อง บิ๊กย้ำว่าไม่กลัว เพราะรู้ว่าตัวเองไม่ได้ประพฤติผิดในข้อหารักทรัพย์ ตอนนี้อยู่ตรงไหนก็ได้ที่ปลอดภัย ได้มีความสุขอย่างแท้จริง สุดท้ายบิ๊กมองว่าไม่มีโอกาสปรับความเข้าใจ และเขาก็คงเข้าใจบ้าง ไม่เข้าใจบ้าง ขอแยกย้ายกันดูแลตัวเอง และจบเรื่องตรงนี้ดีกว่า